รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน
สวัสดีค่ะ พบกับเดนี่อาร์เดียนีหายีดาลี ในรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวอันหลากหลายมิติในจังหวัดปัตตานีค่ะ วันนี้เดียอยู่ที่บ้านตูยง ตำบลตูยง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งสถานที่ที่เดียกำลังยืนอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็คือวังเก่าหนองจิกค่ะ เป็นหนึ่งในเจ็ดหัวเมืองปัตตานีในอดีต ซึ่งมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย ประวัติความเป็นมาจะเป็นอย่างไรนั้น เราจะไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ในอดีต ปัตตานีได้มีการแบ่งการปกครองออกเป็นเจ็ดหัวเมือง ซึ่งวังของเจ้าเมืองก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่ที่มีความสำคัญในอดีตเป็นอย่างมากค่ะ เพราะเป็นที่อยู่อาศัยของท่านเจ้าเมืองในอดีต ผู้ที่คอยปกครองดูแลประชาชนในเมืองของตัวเอง แต่กาลเวลาผ่านมาจนถึงปัจจุบัน บางวังก็เสื่อมสภาพจนไม่เหลือร่องรอยให้เห็น แต่ทว่ายังคงมีวังของเจ้าเมืองที่ยังคงสภาพให้เราคนรุ่นหลังได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศของอดีต อย่างเช่น วังหนองจิกและในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของวังหนองจิกแห่งนี้ว่าจะน่าติดตามสักแค่ไหนค่ะ
สวัสดีค่ะครูม้า
สวัสดีครับน้องเดียครับ
คราวก่อนหลังจากที่เดียได้เรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์กันไปมากมายเลยค่ะครูมะ
ครับ
เดียก็ได้มาเห็นวังหนองจิกซึ่งเป็นสถานที่จริงที่นี่มีประวัติความเป็นมาอย่างไรคะครูมะ
เมื่อก่อนในวังหนองจิกนะครับจะอยู่ที่ตำบลคลองใหม่อำเภอยะรังได้ย้ายมาอยู่ที่ตำบลตุยงอำเภอหนองจิกในปัจจุบันนี้ครับผู้ที่จะสร้างนะครับน่าจะเป็นขุนทัศน์ณสงขลา
ค่ะ ค่ะ
เป็นเจ้าเมือง ก่อนสุดท้ายนะครับ
ครูมะค่ะแล้วอย่างสิ่งปลูกสร้างที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะคือในอดีตที่ผ่านมามีลักษณะเป็นอย่างไรคะครูมะ
ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวที่ทำการวังนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่ประทับจริงๆที่พักจริงๆจะอยู่ด้านหลังนะครับที่เราเห็นนี่นะครับแล้วจะมีบ่อน้ำและอาบน้ำตรงนั้นนะครับแล้วก็รอบๆบริเวณนี้ก็จะมีกำแพงซุ้มประตูก็จะเป็นแบบทรงจีนครับ
ค่ะ ครูมะค่ะและวังบริวารที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ค่ะเขามีเอาไว้ทำอะไรคะ
วังบริวารนี้เราทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ
คุณผู้ชมค่ะ นอกจากเราจะได้สัมผัสบรรยากาศพื้นที่สำคัญอย่างวังหนองจิก ที่พอจะคงเหลือจุดสำคัญให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแบ่งการปกครองออกเป็นเจ็ดหัวเมืองของปัตตานีในครั้งอดีตกันแล้ว ปัจจุบันนี้ค่ะ ด้านในได้มีการออกแบบให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีเรื่องราวของปัตตานีในอดีต ให้เราได้ศึกษาไปพร้อมๆกับการเยี่ยมชมบรรยากาศของที่นี่อีกด้วยค่ะ
ครูมะคะแล้วภายในห้องเนี้ยค่ะเขามีการจัดแสดงข้อมูลอะไรบ้างคะครูมะ
ในแต่ละห้องเราจะมีการแสดงว่าลักษณะทางภูมิศาสตร์ของปัตตานีจะเล่าเรื่องราวถึง ความเป็นมาของปัตตานีตั้งแต่ยุคอยุธยาธนบุรีนะครับแล้วก็ยุคกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ
ค่ะ
แล้วที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเนื่องจากหนองจิกเป็นเมืองประเทศราชนะครับก็มีการส่งดอกไม้เงินดอกไม้ทองนะครับจะมีอยู่ในภาพนะครับจะส่งไปที่กรุงเทพนะครับ
งั้นปัจจุบันนี้สถานที่แห่งนี้ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเข้ามาชมได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของชุมชนท่องเที่ยวหนองจิกนะครับ
ค่ะ ตามความรู้สึกของเดียแล้วนะคะ การที่ได้มายืนอยู่ในสถานที่จริงแห่งนี้ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมามีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มากมาย ถือเป็นการเปิดมุมมองใหม่ให้กับเดียอย่างมากๆเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางมาดูได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่ายังมีความสวยงาม มีเสน่ห์มนต์ขลัง ให้ได้สัมผัสกันเลยทีเดียวค่ะ และคุณผู้ชมคะ ก็ยังมีเรื่องราวอีกหลากหลายมิติค่ะ ที่เดียจะพาคุณผู้ชมให้ได้ไปสัมผัสกันค่ะ แต่จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น เราจะร่วมเดินทางไปพร้อมๆกันกับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นสถาปัตย์ผสมผสานระหว่างยุโรปชวามาลายูชวาและก็จีนอายุวังก็ร้อยกว่าปีแต่ถ้าเราไปชมนะครับมันยังดูสมบูรณ์อยู่เลยครับ